สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Don'tJudge นะคะ วันนี้อยู่กับหมอเจน แล้วก็พี่เมย์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันในหัวข้อเรื่องวิวัฒนาการนะคะ ในการรักษามนุษย์ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ จนถึงยุคปัจจุบันนั่นเองค่ะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหานะคะ เราควรจะต้องรู้ก่อนว่าเหตุผลเนาะที่เรามาพูดกันในหัวข้อนี้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยอยากเรียนรู้นะคะ
ใช่
ว่าในอดีตเนี่ยคนในยุคก่อนประวัติศาสตร์อะค่ะเขามีการ
เขามีการรักรักษายังไงใช่
ดูแลใช่เขามีการดูแลหรือว่ารักษาตัวเองยังไงนะคะ จากในอดีตจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ เพื่อที่เราจะได้มาเรียนรู้กันนะคะ ว่าในอดีตเนี่ยเขามีพื้นฐานมาจากอะไรนะคะทำให้ปัจจุบันเนี่ยมีการรักษานะคะ แบบไหนนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้กันนะคะ ว่าการรักษาเนี่ยมีมาอย่างไรตั้งแต่ในอดีตนะคะ
อือฮึ
เราควรจะรู้ก่อนว่าที่มาของชนเผ่าเราเนี่ยมาจากอะไรค่ะพี่เมย์ซึ่งเราเนี่ยได้ไปค้นพบหลักฐานมานะคะ
อ่าฮะ
ว่าเจอฟอสซิลเนี่ยตั้งแต่ประมาณอายุประมาณ
อือฮึ
หนึ่งหมื่น ปีก่อนคริสตกาลค่ะ เป็นกลุ่ม
อ๋อ
Modern Human
Modern Human
ใช่ซึ่งอันเนี้ยค่ะเป็นต้นแบบของกลุ่มมนุษย์อย่างเราๆเลย แต่เราก็เจาะลึกไปมากกว่านั้นอีกค่ะว่าในเมื่อประมาณ
อืม
เจ็ดแสน ปีก่อนเนี่ย
ค่ะ
มีกลุ่มที่เรียกว่า Homo erectus ค่ะ ก็คือเป็นลิงตัวแรกนะคะ ที่มีลักษณะรูปหลังตรงนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ค่ะเป็นกลุ่มที่ค้นพบซากฟอสซิลเนี่ยในช่วงของแอฟริกา
อ่าฮะ
ใช่ แล้วเขาก็อพยพกระจายตัวไปนะคะ จนไปเจอเป็นซากฟอสซิลของ Modern Human แสดงว่าแสดงว่า Modern Human เนี่ยค่ะมีการพัฒนา
อ่าฮะ
ดี เอ็น เอ หรือใดๆก็ตามนะคะ มาจาก Homo erectus อีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อ
ในช่วง เจ็ดแสน ปีก่อนค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลากหลายทฤษฎีมากเลยค่ะ ว่าคนเราเนี่ยมาจากช่วงของแอฟริกาจริงไหมอะไรเงี้ยค่ะ มันมีหลากหลายทฤษฎีมากที่ตอนนี้เขายังถกเถียงกันอยู่นะคะ แต่ว่านะอันเนี้ยที่เราหามาได้ค่ะ เราใช้ของทฤษฎีนี้ก่อนนะคะ ว่ามันมีการค้นพบเนี่ยชนกลุ่มเผ่าเนี้ยแถวแอฟริกาก่อนนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้ทฤษฎีอื่นนะ
อือฮึ
แต่ว่าทฤษฎีอื่นมันก็มีหลากหลายที่เขายังถกเถียงกันอยู่ ยังไม่ได้แบบฟันธงชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเฮ้ย Homo erectus เนี่ยก็คือเป็นชนกลุ่มเผ่าที่พัฒนาตัวเองต่อมาต่อมาต่อมาจนกลายมาเป็นเราในทุกวันนี้นั่นเอง
อือฮึ
ซึ่งมันมีอีกทฤษฎีหนึ่งค่ะพี่เมย์ที่เราไปค้นพบมานะคะ คือมีการตรวจเรื่องของ ดี เอ็น เอ กันเกิดขึ้นค่ะ โดยในโดยใน ดี เอ็น เอ นะคะของในแต่ละทวีปอะค่ะ
อือฮึ
ทางฝั่งของแอฟริกาค่ะ เป็นทวีปเดียวเลยที่
อ่าฮะ อืม
ไม่มี ดี เอ็น เอ เนี่ยใกล้เคียงกับแบบทวีปไหนเลย ซึ่งเขาก็เลยสรุปนะคะในทฤษฎีนี้ว่าอ่ะแสดงว่าแอฟริกาเนี่ยเป็นทวีปที่กระจายพวก Homo erectus หรือว่า Modern Human เนี่ยไปทางแบบทวีปอื่นๆอื่น
หมด ก็คือหมายความว่าเรามาจากแอฟริกา
ๆใช่ใช่
อ่าแล้วเราก็มีการอพยพไปในแต่ละที่แต่ละที่ถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค
ซึ่งการอพยพในแต่ละที่เนี้ยมันทำให้เราสังเกตข้อหนึ่งได้ค่ะในบทสรุปของวิจัยนี้
อะไรคะ
คือเขาอะบอกว่าในแต่ละทวีปอะค่ะมันมี ดี เอ็น เอ ที่มันมีการกลายพันธุ์เกิดขึ้น ฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเขาก็เลยสรุปได้ว่า
อืม
นั่นหมายถึงว่าการที่ในแต่ละทวีปอะค่ะมีสีผิวอ่ะมีสีผิวหรือว่าลักษณะรูปร่างหน้าตาที่ไม่เหมือนกันนะคะมันเกิดการกลายพันธุ์กันเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดเราเกิดมาจากสิ่งสิ่งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะนั่นหมายความว่าทุกคนทั้งโลกต้องหน้าตาเหมือนกัน
อือฮึ อ๋อ อืม อือฮึ อือฮึ
อ่าแต่ทีเนี้ยพอ ดี เอ็น เอ มันกลายพันธุ์ไปจากสภาพแวดล้อมที่มีอยู่จากอารยธรรมในแต่ละทวีปที่มีอยู่มันเลยส่งผลทำให้คนคนเนี้ยมันมีหน้าตาที่ไม่เหมือนกัน
เช่นในเอสกิโม
อ่าใช่
อ่ะคนเอสกิโมก็จะรูปร่างสันทัดตัวเล็ก
อ่าใช่
อ่าแล้วคนอะไรนะ
ใช่
ผิวดำ
อ่าใช่
ก็จะสูงใหญ่
ใช่
กระดูกใหญ่
ใช่
คนเอเชียก็ผิวเหลือง
อืม
มันเกิดขึ้นกับอ่าภูมิประเทศในแถบแถบนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ ซึ่งจุดจุดเนี้ยเราก็เลยมองว่าสิ่งเนี้ยแหละมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนนะคะเกิดโลกที่แตกต่างกันอ่าโดยอันเนี้ยก็คือเป็นจุดหนึ่งที่เราอ่ะจะใช้ไว้ดูด้วยว่าในอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างอ่า
อือฮึ อืม อือฮึ
ทีนี้พอโลกอะค่ะมันแตกต่างด้วย ดี เอ็น เอ แล้วใช่ไหมคะทีเนี้ยเรื่องของอารยธรรมการอพยพค่ะเราอพยพไปในหลายในหลากหลายที่ถูกไหมคะ
อาหารการกินก็ไม่เหมือนกัน
ใช่อาหารอันนี้ก็ไม่เหมือนกัน
สัตว์ป่าก็ไม่เหมือนกัน
ใช่แล้วก็การอาศัยอยู่ในแต่ละราบลุ่มแม่น้ำก็ไม่เหมือนกันอีกพอแม่น้ำนี้มันอาจจะมีความเย็นมากกว่าอีกแม่น้ำนึง
อ่า อ๋ออุณหภูมิ
อุณหภูมิอ่ะความร้อนความเย็นเนี่ยก็มีผลกับคนคนนั้นถูกไหมคะฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้เลยเป็นปัจจัยค่ะที่เราเนี่ยจะเอามาพูดกันในวันนี้
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อ่าเพราะว่าปัจจัยเหล่านี้แหละทำให้คนเราเนี่ยมีวิธีการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันมีความเชื่อที่แตกต่างกันฉะนั้นเนี่ยการรักษาหรือการเกิดโรคก็จะแตกต่างกันตามไปด้วยอ่าอันเนี้ยเราก็จะไปดูต่อว่าในยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยเขามีความเชื่อมีการใช้ชีวิตมีอารยธรรมนะคะหรือว่ามีการรักษาตัวเองเนี่ยแบบไหนนะคะ
อืม เริ่มกันเลยที่ยุคประยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ
ค่ะ
มนุษย์เนี่ย เราเริ่มเรียนรู้ธรรมชาติ
ค่ะ
ในการรัก
จากสิ่งต่างๆรอบตัวใช่ไหมคะ
ใช่เอามารักษาเพราะว่าพืชอยู่ในป่าเนี่ยเยอะ
ค่ะ
เขาก็เอามารักษาแล้วก็
อืม
มีพิธีกรรมทางจิตวิญญาณด้วย
ค่ะ
อย่างหมอผีอย่างเงี้ย เวลาเขารู้สึกว่าเขาไม่สบายเขาก็จะมีพิธีการขับไล่
ค่ะ ค่ะ
ขับไล่โรคร้าย
ค่ะ
ตามความเชื่อของเขาแต่ยุคนั้นอะ
อืม
ยังไม่มี ความเชื่อเรื่องเทพเจ้า
อ๋อแสดงว่าเขาเนี่ยคิดว่าสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยเกิดจากภูตผีปีศาจ
ใช่ใช่
มากกว่าเทพเจ้า
ใช่ก่อนหน้านี้เราพูดถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์ซึ่งคนอ่ะยังอยู่กันเป็นชนเผ่าเป็นกลุ่มเล็กๆเนาะแต่พอมายุคประวัติศาสตร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
คนเริ่มรวมกลุ่มกันเป็นอารยธรรม
อืม
ใช่แล้วซึ่งยุคที่ยุคประวัติศาสตร์เนี่ยเริ่มต้นจากการที่ว่าเรามีการจดบันทึก
อืมอืม
ประมาณสามพันห้าร้อยปีก่อนคริสตกาล
ค่ะ
มนุษย์เนี่ย เริ่มตั้งอาณาจักรตามกลุ่มลุ่มแม่น้ำ
อ่าค่ะ
ใช่แล้วก็อย่างเช่นแม่ลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มอารยธรรม อ่าเมโสโปเตเมีย
อืมค่ะแถวๆนั้น
อืมใช่เขาก็จะเริ่มมีละมา เหมือนมีเทพเจ้าเข้ามามีส่วนร่วมในการรักษาอาการป่วย
ค่ะ อืม
แม่น้ำไนล์
ค่ะ
แม่น้ำฮวงโหแม่น้ำสินธุ
ค่ะ ค่ะ
แม่น้ำไนล์ก็เป็นอียิปต์โหก็เป็นอ่าประเทศจีน
อืม ใช่
แล้วก็แม่น้ำสินธุเนี่ยพวกดาวิเดียน
ค่ะ อืม
ใช่แล้วพวกเนี้ยก็จะเริ่มมีความเชื่อทางเทพเจ้าแล้ว
อ่า
เทพเจ้าจะเข้ามามีบทบาทในการรักษา
อืม
อาการป่วย
อืม แต่ว่าการที่เกิดอาณาจักรแถบราบลุ่มแม่น้ำเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะว่าคือเขามองว่าน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เขาแบบสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
ใช่ ใช่ใช่เขามีนับถือเทพเจ้าน้ำ
อืม อ่า
อย่างอารยธรรมโบราณนะคะ
ค่ะ
อ่าสมัยก่อนเนี่ยพอความเชื่อเรื่องเทพเจ้ามันลดลง
อืม
เขาก็จะเชื่อเกี่ยวกับ การรักษาด้วยระบบน้ำในร่างกาย
อ่าทั้งหมดอ่ะมันอยู่ในอินเดียไหมคะ
ไม่
อยู่ในไหนคะอยู่ใน
มันอยู่ในอารยธรรมโบราณคือเขาจะมีความเชื่อ
อ่า
แบบเนี้ยในในในอ่าเมโส
อืมอืม อืม
กรีก
อืม
มาถึงโรมันเลยนะ
ค่ะ
อืม
แสดงว่าเป็นอยู่ในช่วงยุคยุคนั้นเลยในยุคโบราณก่อนที่จะเข้าแบบ
ใช่ แต่ก่อนที่เขาสมัยก่อนอ่ะคือเขาอยู่ในลุ่มแม่น้ำมันเขาก็มีการอพยพมาเรื่อยๆลงมาถึงทางถึงอินเดียทางอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราได้รับวัฒนธรรมจากตรงนั้นมาด้วย
อืม
มาถึงอินเดียมาถึงอะไรแต่ด้วยความที่ว่าอย่างที่หมอเจนบอก
ค่ะ
แต่ละภูมิประเทศ
ค่ะ
มันก็จะมีสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกันใช่
อ่าใช่ราบลุ่มความสูงเทือกเขาใดๆค่ะ
ใช่ ใช่แล้วการรักษาก็จะเป็นไปตาม บริบทณตรงนั้น
อืมใช่ก็คืออย่างเช่นช่วงสองพันปีก่อนคริสตกาลเนี่ยค่ะเขาก็มีหลักฐานว่าทางฝั่งอินเดียค่ะเขาได้มาไล่พวกอารยธรรมดาวินเดียนออกไปอ่าแล้วก็เกิดเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูเกิดขึ้นแสดงว่าในช่วงนั้นเนี่ยมันคือเกิดการแลกเปลี่ยนและทางอารยธรรมถูกไหมคะ
ใช่ อือฮึ ใช่ ใช่
แล้วพอเกิดการแลกเปลี่ยนทางอารยธรรมเสร็จเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดสิ่งที่อ่าพี่เมย์ได้บอกไปเนาะว่ามีการรักษาเรื่องของระบบในร่างกายเกิดขึ้น
ใช่ ใช่
อืมค่ะ แล้วยังไงต่อไหมคะ
คือการรักษาในในเมโสโปเตเมียเนี่ย
อืมอืมอืม
เขาจะมีการใช้ผ้าพันแผล
อ่า
การผ่าตัดด้วยนะ
อ่าค่ะ
แต่พี่คิดว่าในในตอนนั้นอ่ะเขายังไม่รู้จักคำว่าเชื้อโรค
อืมอืมอืม
เขายังไม่มีไอ้กล้องอะไรนะจุลทรรศน์มาส่องเขาก็มองว่า
กล้องจุลทรรศน์ค่ะ
เขามองว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นเขาเลยเขาเขาเลยไม่นิยมการผ่าตัดหรือเปล่า
อืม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 
พี่คิดว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
เพราะว่าการที่ถ้าถ้าแผลเราติดเชื้อมันจะเกิดหนองถูกไหม
อ่าใช่ค่ะ
อ่า ประมาณนั้น
ค่ะ
แล้วเขาก็ยังมีการการเชื่อเรื่องเทพเจ้าหลงเหลืออยู่นะแต่ไม่ได้แบบมากแล้วเขาจะมีเหมือน
อืมอืม อืม
การรักษาในระบบเลือดในร่างกายมากกว่า
อ่า
มันเลยมีการกรอกเลือด
อืมอืม
นะก็มาจากพวกนั้นเหมือนกัน
อืมอืมอืม
แต่พอมาเปลี่ยนมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยจากกรอกเลือดมันอาจจะเป็นวางปิงกรอกโลหิตกรีดแขน
อืม อ่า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 
อ่าเพราะเขาเชื่อว่า อ่าถ้าเราเอาเลือดเสียออกเนี่ย
อืม
เหมือนร่างกายเราได้ฟื้นฟู
อืมอืมอืมใช่ค่ะแต่ว่าในความเชื่อเนี้ยมันก็จะเป็นอีกช่วงยุคหนึ่ง
ประมาณนั้น อืม
ที่เรากำลังจะพูดต่อไปเนาะแต่ว่าในความเชื่อเนี้ยมันมันมีมาจริงๆแหละตั้งแต่ในอดีตแล้วใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งในยุคอารยธรรมเมโสโปเตเมียเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีแพทย์เนี่ยอยู่ด้วยกันประมาณสามประเภทค่ะ
อือฮึ
ที่เขาแบบสรุปกันไว้ไว้ในอดีตเลยนะคะคือแพทย์ประเภทที่หนึ่งเนี่ยคือเขาจะเป็นแพทย์ที่รักษาโรคเนี่ยตามประสบการณ์อ่าอย่างเช่นสมมติถ้าพี่เมย์ท้องอืดแล้วพี่เมย์ทำอะไรหายอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาสิ่งนั้นไปรักษาคนกลุ่มคนนั้นด้วยอันนั้นจะเป็นเพศประเภทประเภทที่หนึ่ง
อือฮึอืม อ่า อ่าอ่า ใช่ ใช่มัน มันเหมือนเขาเก็บสถิติเหรอ
อ่าใช่ใช่อันนี้คือในยุคอารยธรรมเมโสเลย
อ่า แล้วเขาคิด ใช่
ซึ่งในกลุ่มแพทย์กลุ่มนี้อะค่ะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำงานกันในวัด
อือฮึ
อ่าโดยอย่างยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะรู้ว่าเอ้ยคนนี้เป็นหมอคือต้องใส่เสื้อกาวถูกไหมคะแต่ในยุคสมัยนั้นเนี่ยถ้าเราจะรู้ว่าคนนี้เป็นหมอเขาต้องโกนหัวค่ะ
อืม อ่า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  อืมอืม
ใช่โกนหัวแล้วเหมือนพระเลยแต่ว่าจริงๆเนี่ยโกนหัวปุ๊บคือรู้เลยว่าคนนี้เป็นหมอ
อืม อ่า
ใช่แต่ว่าจะเป็นหมอ
เป็นคนรักษาอยู่ในวัด
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าจะเป็นหมอในลักษณะที่รักษาตามประสบการณ์ที่ตัวเองมี
อ่า อืม
เฉยๆแค่นั้นเลยค่ะใช่แล้วก็อันที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นอาชิปูก็คือเป็นชื่อตำแหน่งของเขาเลยคืออันเนี้ยจะรักษาด้วยเวทมนต์คือมีความเชื่อเรื่องของเทพเจ้าการรักษาทางผู้ผีปีศาจใดๆยังหลงเหลืออยู่ที่พี่บอกไป
อืม อืม อ่าที่ยังหลงเหลืออยู่อ่ายังหลงเหลืออยู่
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มที่รักษาตามแบบว่าอ่าตามการทำนายดวงใช่อันนี้ก็คือจะมาจากเมโสเหมือนกัน
ทำนายดวงอ่าเหมือนเรา เหมือนเขาดูดวงดาวปฏิทินดวงดาวอะไรอย่างนั้นอ่ะอ่า
ใช่ อ่าอ่าใช่ใช่อันนั้นก็จะเกิดจากอารยธรรมเมโสเหมือนกัน
อ่า
ใช่ค่ะซึ่งพอถัดมาจากอารยธรรมเมโสเนี่ยก็จะเข้าสู่อารยธรรมของคนจีนค่ะซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นระระยะเวลาเดียวกันนะแต่ของจีนก็มีการพัฒนาเหมือนกัน
อ่า อ่าฮะ มีการฝังเข็ม
ใช่มีการฝังเข็ม
เขาใช้เข็มจากหินอ่า
ถูก ซึ่งอันเนี้ยเราจะค้นพบเป็นซากฟอสซิลแบบเก้าอันเลยเก้าเล่มเลยใช่ซึ่งอายุของเข็มเนี่ยเหมือนเขาตีไว้ราวๆสักประมาณสี่พันปีก่อนคริสตกาลเลย
เออ สี่พันถึงห้าพันปีโอ้
ใช่แต่จริงๆอ่ะเขายังมีหลักฐานการใช้มาจนถึงณปัจจุบันนะช่วงนี้ที่เทียบกับอ่าเมโสใช่
อืม ประมาณจักรพรรดิฮ่วงตี้
ใช่ แต่ไอช่วงจักรพรรดิฮ่องเต้เนี่ยเป็นช่วงที่ดีมากเลย เพราะว่าจักรพรรดิฮ่องเต้อ่ะเป็นจักรพรรดิที่ทำให้เกิดการเรียนรู้เลยค่ะว่ามีการรักษาของแผนจีนเกิดขึ้น
อือฮึ
เพราะว่าเขามีการบันทึกไว้เลยแบบอยู่ในเล่มของแบบของแผนจีนเลยค่ะใช่ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วทำให้การแพทย์แผนจีนอ่ะมันมาอยู่จนถึงปัจจุบันนี้เลยอันนี้คือรากฐานสำคัญเลยของอารยธรรมจีน
ใช่
ใช่แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะยังมีเรื่องของการนำสมุนไพรมาใช้ด้วยในยุคนั้นแต่ว่าเป็นสมุนไพรของฝั่งทางจีนเลยนะ
อืม ใช่
แบบนะทางจีนเนี่ยปลูกอะไรขึ้นอ่ะเขาก็จะเอาสิ่งนั้นมารักษาคนแล้วก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้แล้วก็เขียนเป็นหนังสือเลยใช่ค่ะ
อ่าฮะ อืม ก็เหมือนเก็บสถิติ
ใช่ซึ่งมีหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งค่ะในเวลาต่อมาเนี่ยก็คือเราค้นพบเอกสารสำคัญ
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งเอกสารเนี้ยอยู่ในราชวงศ์โจว
อือฮึ
อ่าอยู่ในอารยธรรมจีน
อือฮึ
ค่ะโดยในเอกสารเนี้ยค่ะมันชื่อเอกสารว่า ห่าน
ซาน ซานไหจิ้ง
อ่ะซานไห่จินซึ่งในเอกสารโบราณนี้ค่ะเขาได้ระบุเรื่องของการอ่าใช้สมุนไพรค่ะประมาณร้อยยี่สิบกว่าชนิดเลยแล้วก็มีเรื่องของภูมิประเทศในในแต่ละพื้นที่ของประเทศเขาว่าในพื้นที่นี้เป็นภูมิประเทศแบบไหนต้องใช้สมุนไพรแบบไหนคือเขาแบบระบุลึกไปแบบนั้นเลยฉะนั้นเนี่ยโดยในมุมมองของตัวเจนเองค่ะเจนก็เลยรู้สึกว่าแสดงว่าคนในยุคนั้นเนี่ยเขามองสิ่งต่างๆรอบตัวจริงๆ
อือฮึ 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 อืม อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ
ตั้งแต่ในยุคอดีตแหละที่เราคุยคุยกันมาเนาะดูสิ่งต่างๆรอบตัวว่าอ่าพอสิ่งต่างๆรอบตัวเป็นแบบนี้ต้องใช้สมุนไพรแบบไหน
อือฮึ อือฮึ
ที่อยู่ในตามพื้นที่พื้นที่นั้นใช่ค่ะโดยในราชวงศ์โจเนี่ย
อืม
การแพทย์ของเขาอะค่ะยังต้องขึ้นอยู่กับอัครมหาเสนาบดีอยู่ใช่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องขึ้นตรงกับอัครมหาเสนาบดีดังนั้นเนี่ยเลยทำให้อ่าเล่มของสารไหจริงเนี่ยค่ะมันเลยค่อนข้างมีข้อมูลของสมุนไพรค่อนข้างเยอะเลยค่ะเกือบเกือบกว่าร้อยยี่สิบชนิดเลย
อืม อือหือ อืม เหมือนเอกสารโบราณเนี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
อือหือ ตามหลักฐานโบราณ
ค่ะ
วัฒนธรรมหยางเสาพูดถูกป่ะไม่รู้หยางเสา
อืม ใช่ค่ะอย่างเสาค่ะ
เออเขามีวิธีการต้มเหล้าเขามีรู้จักการทำเหล้าแล้ว
โอ้ยาวนานเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ใช่คือเขาต้มเหล้าเนี่ยมาทำยาดอง
ค่ะ
ยาดองรักษาโรค
อืม
อืมมีการทำภาชนะเกี่ยวกับการต้มยา
อ๋อ
ใช่
เริ่มต้นที่สมัยนี้นี่เอง
ใช่แล้วก็อิทธิพลของพ่อมดหมอผีเนี่ยเริ่มลดลงแล้ว
โอเค
ซึ่งช่วงเนี้ย หนึ่งพันหกร้อยหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสองปีเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเทียบเท่ากับ อียิปต์ช่วงหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบปีเลยนะ
อืมอืมอืมใช่
อืม
แต่อันเนี้ยคือเกิดจากการเทียบของหลักฐานที่เราเจอเนาะแต่ว่าถ้าเกิดในในไทำลายของประวัติศาสตร์จริงๆอันเนี้ยเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นไทำลายประมาณนี้ไหมแต่อันเนี้ยคือจากหลักฐานที่เราค้นพบในในแต่ละงานวิจัยที่เราไปอ่านมานะคะ
ใช่ใช่ อืม อืม เอาง่ายเหมือนอียิปต์เนี่ยเขามี กายวิภาคช่วงพันแปดร้อยห้าสิบ
อ่า อ่าใช่ค่ะ
อ่าจีนก็มี
การทำเหล้า
การต้มเหล้าใช่ประมาณพันแปดร้อยหกสิบหกสิบสองประมาณนี้
อืม อ่าใช่แต่ทั้งสองช่วงเนี้ยก็คือมาจากวิจัยอาจจะคนละเล่มกันที่เราไปศึกษามานะคะทุกคน
อืม อืม
ซึ่งในหนึ่งร้อยปีก่อนคริสตกาลนะคะคือเราค้นพบว่าหมอหวยโตเนี่ยได้ทำยาเกี่ยวกับยาสลบเกิดขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นการผสมกัญชานะคะกับไวน์อ่าหรือว่า
อือหือ อือหือ อืม อืมก็คือเอาผลไม้มาต้ม
ใช่ค่ะหรือว่าการเอาผลไม้มาต้มให้คนไข้ดื่มก่อนการผ่าตัด ใช่ค่ะแล้วก็หมอหวยโตเนี่ยได้มีวิธีการฝังเข็มเฉพาะจุดด้วยแต่ว่าด้วยความที่ลูกศิษย์เขาไม่ค่อยเยอะเนาะแล้วก็ช่วงนั้นอะมันมีการเปลี่ยนถ่ายราชวงศ์อะไรเงี้ยตำราของหมอหวยโตก็เลยแบบโดนเผาไปค่อนข้างเยอะมากเลยแต่ว่า
อืม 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 อืม
ในยุคของหมอหวยโตเนี่ยเป็นยุคเริ่มต้นเลยค่ะที่ได้มีการศึกษาเกี่ยวกับยาสลบเกิดขึ้นใช่แต่ว่าหลักฐานใดๆอ่ะมันไม่ได้มีเยอะมากแต่ก็ยังมีหลงเหลือมาอยู่ถึงปัจจุบันใช่แต่แต่แต่ไม่ได้เยอะแบบ
อืม อืม
มากขนาดนั้นใช่ค่ะ
อืมแต่เขา hardcore กันนะเอาไวน์ผสมกัญชา
ใช่ ใช่ค่ะ แสดงว่าในในยุคนั้นเนี่ยเขาก็
แต่เขาต้องแบบมึนแบบมึนเลย
ใช่เขาน่าจะต้องกล้ากล้าที่จะทำเพื่อที่จะให้คนที่แบบได้รับการผ่าตัดไม่ได้บาดเจ็บเยอะหนูคิดว่า
คนคงความรู้สึกคงเจ็บมากอะ
ใช่ใช่ค่ะ
กินเลยให้ชาอย่างเงี้ยเหรอ
อาอาจจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นใช่ค่ะ
อืม วิวัฒนาการทางการแพทย์เรามีมาแบบนานเหมือนกันนะ
นานเหมือนกันค่ะ
คือมันเป็นการแบบแพทย์โบราณอะเขาเก็บสถิติเขาคิดว่าเขาทำอย่างนี้หาย
ใช่ใช่ แสดงว่าคนเราเนี่ยอันเนี้ยคือถ้าได้รู้จากอดีตจริงๆนะคะหนูรู้สึกว่าคนเราเนี่ยมองจากสิ่งรอบตัวและเอามาใช้กับตัวเราใช่ว่าสิ่งรอบตัวเป็นยังไงแล้วเราต้องรักษาแบบไหนอันเนี้ยคือจากอดีตจนถึงปัจจุบันจริงๆที่เราแบบได้ดูมา
ใช่ อืม
อ่ะซึ่งในอารยธรรมที่เราจะพูดต่อจากนี้นะคะเราจะไม่ได้เรียงตามไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์นะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะเรียงตามวิจัยหรือว่าหลักฐานที่เราเนี่ยได้ไปค้นพบมานะคะแล้วเราก็จะไล่ไทม์ไลน์ที่ใกล้ๆเคียงกันนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ใช่อารยธรรมต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คืออารยธรรมอียิปต์ในเวลาใกล้เคียงกันนี้นะคะคือเราเนี่ยค้นพบการเรียนรู้ของกายวิภาค
อือฮึ อือฮึ
อ่าแล้วก็นารีเวชนะคะก็คือการดูแลผู้หญิงนะคะไม่ให้ตั้งครรภ์ในช่วงนั้นแสดงว่าอันเนี้ยเขาเริ่ม
นารีเวช ใช่
อันนี้ที่ที่เราที่เรารู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นคือเขาอาจจะรู้สึกว่าการคลอดลูกอ่ะมันมันคลอดลูกเยอะเกิน
อ่ามันเกิดการ
เขาก็เลยอ่าใช่เขาก็เลยรู้สึกว่าเราต้องมีการทำยังไงเพื่อที่จะไม่ให้มีจำนวนประชากรเยอะเกินกว่าที่เอ่อคนในยุคนั้นอ่ะเขาจะแบบว่าดูแลกันได้อันเนี้ยอันเนี้ยคือคือเป็นความเชื่อของตัวของตัวเจนเองที่แบบว่าได้ดูหลักฐานเรื่องนี้มาในมุมมองของเจนใช่ซึ่งทีเนี้ยถ้าเกิด
ติดเชื้ออันตราย ในมุมมองในมุมมอง ซึ่งอาจจะจริงไม่จริงไม่รู้แต่ในมุมมองเราซึ่งคนสมัยก่อนอ่ะเขาอาจจะไม่คิดไม่เหมือนเรา
ใช่ใช่ใช่อันจริงไม่ อืม ใช่ใช่แต่เราอะ
เขาจะอยากทำอะไรของเขาเราไม่รู้หรอก
ใช่อาจจะมีความเชื่อหรืออะไรใดๆในยุคนั้นนั่นแหละแต่ทีเนี้ยหลักฐานเนี้ยค่ะคือเราค้นพบนะคะจากกระดาษปาปิรุส
อืม อืม
ใช่ซึ่งไอกระดาษยุคเนี้ยมันเป็นกระดาษของเอ็ดเวิร์ด
วิลสมิธ
วิลสมิธปาปิรุสนั่นเอง
คุณเอ็ดเวิร์ดวิลสมิธปาปิรุสเป็นคนค้นพบก็เลยเป็นกระดาษปาปิรุส
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็ทำให้เราอ่ะได้รู้ว่าในยุคเนี้ย
อือฮึ
อ่ามันมีการศึกษาของกายวิภาคแล้วก็นารีเวชกันเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม
ซึ่งต่อมาเนี่ยในประมาณประมาณพันแปดร้อยหกสิบสองปีก่อนคริสตกาลนะคะอันเนี้ยคือเขาอะก็ได้ค้นพบวิธีการที่เอ่อในใน
อือฮึ คุมกำเนิด
ใช่ในกระดาษปาปิรุสอะเขาเขาเขียนไว้ว่าเป็นในหนึ่งวิธีแต่จริงๆมันมีอีกหลากหลายวิธีมากเลยแต่อันเนี้ยมันเป็นแค่หนึ่งวิธีที่เขาไปเจอมา
อ่าฮะ <chuckles> อ่า
ก็คือเหมือนเขาอะจะมีการตำอินทผลัมอะค่ะ
อือฮึ
ใช่ผสมกับน้ำผึ้ง
อ่าฮะ
ใช่
แล้วใบต้นอาเคเซียดำ
แล้วก็ใบ อ่าใช่ซึ่ง
ไปลองทำไหม
ไม่ <laughs> ใจเย็นนะคะอันนี้เราเรียนรู้จากอดีตเนาะเออซึ่งซึ่งวิธีเนี้ยคือเรามาพูดกันเพราะว่าเราอยากรู้ว่าในในอดีตอะเขาใช้อะไรแค่นั้นเองใช่แล้วก็เอาทั้งสามอย่างเนี้ยมารวมกันเนาะ
อ๋อ อ่าฮะ อ่า
ใช่ผสมกับอ่า
ใส่ในผ้าพันแผล
ใช่ค่ะแล้วก็เอาไปใส่ในช่องคลอดของผู้หญิงเนาะเขาบอกว่าอันเนี้ยคือเราจะใช้เพื่อไม่ให้อสุจิของผู้ชายอะเข้ามาในช่องคลอด
อ่า ใช่
อืมซึ่งอันเนี้ยเขาจะนิยมใช้วิธีการเนี้ยจนไปถึงแบบยุคกลางเลยใช่แสดงว่าความเชื่อเนี้ยค่อนข้างที่จะใช้ได้ผลนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันคงไม่ไปถึงยุคกลางขนาดนั้นหมายหมายหมายถึงว่าได้ผลกับกับอารยธรรมของเขาใช่เพราะว่าอารยะอารยธรรมเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ถูกค้นพบแบบในหลายๆอารยธรรมที่เราแบบไปศึกษามา
อยู่กลางเออ อืม อืม ใครจะลองใช้ดูไหม
<laughs> ใจเย็นนะคะ
ใช้น้ำผึ้ง <chuckles> น้ำผึ้งกับอะไรนะ
<laughs> ใจเย็นนะคะ น้ำผึ้งอินทผลัมแล้วก็ใบ
อินทผลัมแล้วก็อินอินคาเซียดำ
ใช่
เอามาตำ
ใช่ค่ะ
ตำแล้วก็ใส่ในผ้าพันแผลแล้วใส่เข้าไปในช่องคลอด
ใช่ ใช่
แล้วถ้าเราพูดถึงแนวของความเป็นไปได้อะ
อืม
อาเคเซียดำ
อืม
อินทผลัมน้ำผึ้งมองเป็นรสยาได้ไหม
ถ้าอะเคเซียดำอะไม่แน่ใจ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าอินทผลัมอ่ะมันก็จะมีความมันอยู่ไง
อ่ามัน
มีความมันมีความฝาดนิดนึงแต่เราก็ไม่รู้ว่าอินทผลัมของเขามันแก่มันอ่อนมันอะไรเข้าใจไหมเพราะว่ามันเขียนไม่ครบไงเราก็เลยไม่รู้ว่ารสยาจริงๆเขาต้องการแบบไหน
อ่าอ่า อ่า อ่า
ใช่แต่ว่าจริงๆก็ถ้ามองในเรื่องของการแบบไม่ให้อสุจิเข้าไปอะไรเงี้ยด้วยความที่มันมีความหนืดมีความมันมันก็อาจจะสามารถชะลอการเคลื่อนที่ของอสุจิที่จะเข้าไปที่ช่องคลอดได้
อืม อืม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  ชะลอ อาจจะเป็นแค่การชะลอมากกว่าที่จะแบบเอ้ยฆ่าเลยอย่างนี้ถูกปะ
ใช่ อืมอืมอืมอาจจะมองในมุมนั้นที่ที่ที่
เออ เออแต่เขาก็
ที่คิดไว้
ก็คิดอะไรของเขาเนาะแต่มันก็มันจะติดเชื้อไหมวะ
ใช่ก็ ใช่ ไม่แน่ใจค่ะ
แต่น้ำผึ้งก็ไม่ทำให้ ติดเชื้อนะ
ใช่แต่ไม่แต่อย่างที่เราคุยกันเนาะว่า
แล้วเพิ่งรักษาแผลได้ไง
ว่าคนในสมัยก่อนนะเขายังเขายังไม่ได้มีความเชื่อเรื่องของแบบ เชื้อโรคขนาดนั้นเขาก็เลยอาจจะแค่รู้สึกว่าทำสิ่งนี้ปึ้งป้องกันไม่ให้สิ่งนี้เข้ามาเขาก็เลยแบบไม่ท้องอะไรอย่างนี้เขาอาจจะมองแค่นั้นแต่เราก็ไม่รู้ว่าคนในอดีตคิดแบบเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าอ่า ในมุมมองเขา อืม อืม ก็เลยเขียน เออก็เลยเขียนเอาไว้ให้คน
ก็เขียนเอาไว้แค่นี้
ให้คนปัจจุบันลองทำดู
ใช่ อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปลองทำ
อ่ะซึ่งมีหลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่งค่ะพี่เมย์ก็คือว่าเป็นในเรื่องของกฎหมายฮัมบูราบีนะคะ
อือหือ ฮัมฮัมลาฮัมมูลาบี
ฮัมมูราบีใช่ค่ะมีอยู่ในอารยธรรมของกรีซค่ะ
อืม อือหือ
ซึ่งมีพื้นฐานมาจากเมโสโปเตเมีย
อืมนั่นหมายความว่ากฎหมายฮามูอะไรนะ
ค่ะ ฮัมมูราบี
กฎหมายฮัมมูราบีเนี่ย มาจากเมโส
ใช่ค่ะเมโสโปเตเมีย
เมโส ก่อนที่จะไปเข้ากรีกถูกปะ
ใช่ค่ะ ซึ่งในยุคนั้นนะคะมันจะมีอายุประมาณสักหนึ่งพันเจ็ดร้อยปีก่อนคริสตกาลใช่ค่ะ ในนั้นเนี่ยก็จะมีอธิบายเกี่ยวกับกฎหมายในการรักษาคนว่าถ้าเกิดคุณรักษาผิดจะมีโทษอะไรใดๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเรื่องของการทำยาทั้งภายในทั้งภายนอก
อืม อือหือ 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 อือหืออือหือ อืม
ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีระบุเรื่องของการใช้ไขมันสัตว์การใช้น้ำมัน
อือหือ
การใช้น้ำมันละหุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือในยุคนั้นเนี่ยก็คือจะมีการใช้สมุนไพรในพื้นที่นั้นละแวกนั้นด้วยค่ะ
อือหือ
ใช่
ก็อย่างพวกการใช้ ทาแผลโดยผสมกากไวน์
ใช่ค่ะในยุคนั้นก็เริ่มเริ่มมีแล้วใช่ค่ะ
มีเกลือมีน้ำมันมีเบียร์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหแสดงว่าสมัยนั้นกินเบียร์แล้ว
ในยุคนั้นถือว่าแบบ รุ่งเรืองอยู่ใช่แสดงว่ามันต้องมีกระบวนการในการทำอยู่นั่นเองค่ะ
อือหือ เห็นเขาบอกว่าถ้าเรารักษาผิดในกฎหมายเนี่ยคือจะเขาพาไปตัดแขน
อืม อืม อืมอืมใช่ค่ะในยุคนั้น
ถูกไหม เออ ในช่วงหนึ่งพันปีก่อนคริสตกาลเนี่ยในอารยธรรมอินเดีย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีความเชื่อเรื่องฤาษีเนาะ
อืม
ฤาษีดัดตนอาจจะมาจากที่นั่นหรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันค่ะต้องดูว่าความเชื่อของฤาษีเนี่ยเกี่ยวกับอะไร
อ่าก็จะมีสลุต
ค่ะ
บิดา
ค่ะ
เป็นศัลยกรรมของของอินเดียเป็นเป็นแพทย์ศัลยกรรมของเขาเนาะเขาจะมีการผ่าตัดต้อต้อกระจก
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อ่าเป็น ทำศัลยกรรมพลาสติก
ใช่ค่ะ
อืมศัลยกรรมพลาสติก
ซึ่งจริงๆเนี่ยซาลุตาเนี่ยคือจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคัมภีร์ที่เก่าแก่มากของของชาวอินเดียเลย
มีการต่อกระดูกที่หักด้วยนะ
ใช่ค่ะคืออันเนี้ย
ที่ไม่ใช่น้ำมันเลียงผาปะ
ใช่ค่ะคืออันเนี้ยเขาจะเกี่ยวกับวิธีการผ่าตัดทั้งหมดเลย
อืมอืม
ใช่ซึ่งเขาก็เลยยกย่องว่าสุลตานเนี่ยเป็นบิดาแห่งการศัลยกรรมเลยใช่ของทางอินเดียใช่ค่ะ
อืม อืม อย่างเช่นแบบถอนฟันการระบายน้ำในช่องท้อง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะการผ่าตัดไส้เลื่อนการจำแนกโรคตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าการจัดการเกี่ยวกับกระดูกหักต่างๆคัมภีร์เนี้ยค่ะคือเขาได้เอาไปแปลแล้วก็ให้ทั่วโลกอะค่ะได้ศึกษาต่อกันด้วยใช่คือเกิดในยุคนี้เลยใช่
อืม อืม อืมน่าสนใจนะ เราไปหาซื้อกันไหม
ก็ดีนะคะ <laughs> เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีแปลไปทั่วโลกจริงๆคัมภีร์นี้ใช่ค่ะ
<laughs> จริง งั้นเราไปหาซื้อกันดีกว่า
ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะในทางแผนไทยเนี่ยฤาษีเนี่ยเขาก็มีการเชื่อมกับสมุนไพรเหมือนกันห้าชนิดใช่
อือฮึ อือฮะ อ๋อเบญจกูล
ฤาษี ใช่ค่ะเบญจกูลจำชื่อฤาษีไม่ได้แต่ว่ามันมีความเชื่อของสิ่งนี้อยู่เราสามารถค้นหาได้เลยนะคะแต่ว่าฤาษีห้าองค์เนี่ยก็คือจะเปรียบเทียบได้กับห้าสมุนไพรอ่ะก็คือจะมีไม่ว่าจะเป็นเจตมูลเพลิงแดงที่เปรียบเทียบเกี่ยวกับเรื่องของธาตุไฟ
อ๋อ อ้าว อืม อืม อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าใช่ค่ะเบญจมูลเพลิงแดงนะคะแล้วก็มีเรื่องของขิงที่เกี่ยวกับอากาศธาตุใช่ค่ะแล้วก็มีเรื่องของลมก็คือเถาสะค้าน
อืม อ่า อืม
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเรื่องของดินเปรียบเทียบได้กับดีปีนะคะ
อืมฮึ
แล้วก็น้ำเนี่ยก็คือเปรียบเทียบกับเรื่องของชะพูนั่นเองใช่
น้ำ อ๋อในสมุนไพร
ใช่ซึ่งอันนี้ก็คือมีเรื่องฤาษีเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยด้วย
ก็คือ อืม
แสดงว่าอาจจะมีอิทธิพลมาจากอารยธรรมของอินเดียก็ได้นะคะ
ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นแสดงว่าคัมภีร์สรุตบิดาเนี่ย
อืม
มีผลมาถึงเราด้วยนะ
อาจจะใช่ค่ะช่วงห้าร้อยปีก่อนคริสตกาลนะคะ
อืม
ในอารยธรรมอินเดียค่ะคือมีการเฟื่องฟูของศาสนาพุทธเกิดขึ้นค่ะเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยจะมีพระพุทธเจ้าแล้วก็มีพระเจ้าพิมพิสารใช่ค่ะโดยในยุคนี้หลักฐานสำคัญเลยก็คือปู่ชีวกโกมารภัจจ์ค่ะเพราะว่าท่านได้มีการเขียนคัมภีร์ตักกศิลาเกิดขึ้นคัมภีร์ตักกศิลาเนี่ยก็จะได้ว่าเรื่องของการรักษาต่างๆอ่าแล้วก็จะมีในเรื่องของสุคนธรรมบำบัดด้วยในยุคนั้น
อืม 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 อืมเกิดในยุคนี้เลย
ใช่ค่ะ
ยุคที่ศาสนากำลังเฟื่องฟูในอินเดีย
ใช่ใช่เลยค่ะใช่เลย
อืม คือคนท่าบำบัดเนี่ยคืออะไร
คือการรักษาคนโดยใช้กลิ่นค่ะมันค่อนข้างเชื่อมโยงกันในพระไตรปิฎกค่ะเพราะว่าในพระไตรปิฎกเนี่ยก็ได้ลงบันทึกไว้ค่ะว่า
อือหือ อือหือ
ในขณะที่พระพุทธเจ้าท่านอาพาธนะคะได้มีการรักษาโดยปู่ชีวกอ่าโดยมีการให้ดมก้านดอกอุบลใช่ค่ะแล้วทำให้อาการอาพาธของพระพุทธเจ้านั้นดีขึ้นใช่ซึ่ง
อือหือ อ่า ดีขึ้น ก็คือการใช้สุคนธบำบัดอืม
ใช่ค่ะนั่นเองค่ะ
เราต้องไปดมและการดอกอุบล
ใช่ ใช่ซึ่งอันเนี้ยก็เลยเป็นหลักฐานว่าเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ในยุคนี้นั่นเอง
กลิ่นของก้านดอกดอกอุบลนี้
สุคนธบำบัด ใช่
กลิ่นยังไง
ต้องลองไปดมดู
<laughs> อารยธรรมต่อมานะคะเป็นอารยธรรมกรีก
<laughs> โรมันค่ะ
โรมันใช่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ ปีก่อนคริสตกาล
ค่ะ
ในช่วง สี่ร้อยหกสิบ ปีก่อนคริสตกาลเนี่ยค่ะมันจะมีเกาะกอสเกาะกอสไม่รู้อยู่ไหนหรอกแต่ว่ามีมีมีอะไรวะแพทย์บุคคลสำคัญใช่
ค่ะ บุคคลสำคัญ บุคคลหนึ่งเลย
ใช่
อืม
ก็คือฮิปโปเคติส
ใช่ฮิปโปเครติสนะคะทำให้เกิดเรื่องของอาคำปฏิญาณทางการแพทย์ใช่ในช่วงที่เขาจบการศึกษา
อือฮึ ที่ใช้กันทุกวันนี้
ทุกคนใช่ค่ะทุกคนที่เป็นแพทย์เราจะจบใหม่อะค่ะก็จะต้องมีการให้คำปฏิญาณนี้เกิดเกิดขึ้นซึ่งคำปฏิญาณเนี้ยจะมีผลในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการรักษาความลับทางการแพทย์นะคะ
อือฮึ อือฮึ อืม
การละเมิดคำนะคะ
อืม
สาบานก็คือในเรื่องของการรับผิดชอบทางอาญาหรือการกระทำความผิดใดๆอื่นๆต่อคนไข้
อืม อืม
หรือคนที่เรากำลังจะให้การรักษานั่นเองค่ะ
ในช่วง สามร้อยยี่สิบสอง ปีก่อนคริสตกาลค่ะจะมีอริสโตเติล เป็นเขาก็จะเป็นนักวิทย์ธรรมชาติเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็มีการกายวิภาค
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการจดบันทึกอย่างละเอียดในระบบของร่างกายมนุษย์
ใช่ และอันเนี้ยจะมีหลักฐานเกี่ยวกับทางชีววิทยาด้วยค่ะมีเหตุผลในการวิเคราะห์โลกมากขึ้น
อืม อ่า
แล้วก็มีเรื่องของศัพท์แพทย์ที่เกิดขึ้นในหลายชุดในยุคนี้เลย
อืม อืมศัพท์แพทย์จะเกิดขึ้นในยุคนี้
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็ในยุค
อืม
สองร้อยแปดสิบ เนี่ย ปีก่อนคริสตกาลเนี่ย ก็จะเกิดบุคคลสำคัญท่านหนึ่ง ก็คือ
เฮโลฟิลอฟ
เฮโลฟิลอฟ ซึ่งเฮโลฟิลอฟเนี่ยมีความสำคัญคือเขาจะมีการผ่าศพเกิดขึ้น
อ่า
เพื่อศึกษาว่าในศพเนี่ยที่เราผ่าค่ะเจออะไรบ้างใช่
อืม แล้วมีวัดชีพจรเนี่ยมาจากนี่แหละที่ชีพจร
อ่าใช่ มาจากเฮโลฟิซิสเหมือนกัน
เรามีไหม
จริงๆเราก็มีค่ะแต่ว่าในการจับชีพจรของคนเราเนี่ย
อ่า
ถ้าเกิดเป็นในทางแพทย์แผนไทยเนี่ยจะดูอีกเรื่องหนึ่งใช่ ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะพูดต่อไปในถึงยุคยุคนั้นแต่อันเนี้ย
ใช่เพราะแต่ละอารยธรรมของเราเนี่ย
ใช่
จับชีพจรไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ซึ่งในเฮโลฟิลอฟเนี่ย อันเนี้ยคือเขาจะดูการจับชีพจรเนี่ยจากเลือดระบบน้ำเลือดในร่างกายใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งในยุคนี้เนี่ยพี่จริงๆแล้วอะค่ะ คือการจับชีพจรเนี้ย คือคนในสมัยเมื่อก่อนนะคะก่อนที่จะมาถึงเฮโลฟิลอฟอะเขารู้สึกว่าในเลือดเราอะมีทุกอย่างผสมรวมกันแต่เฮโลฟิลอฟเนี่ยเป็นคนแรกที่ตรวจแล้วค้นพบว่าในเส้นเลือดอะมีแค่เลือด
อือฮึ อืม อืม
ใช่ค่ะ ไม่ได้มีอากาศอยู่ในนั้น ใช่
เพราะว่าเมื่อก่อนเขาเชื่อว่าเลือดคือมีอากาศและน้ำอยู่ในนั้นแต่เฮ
ใช่ใช่ค่ะ เฮโลฟิลอฟพอผ่าศพเขาก็เลยรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วใช่มันมีแต่เลือด
เฮโลฟิลอฟ อืมมีแต่เลือดนะ เนี่ยเริ่มละเริ่มมีเลือดแล้วนะ
ใช่เขาก็เลยสรุปได้ว่าเลือดเนี่ยมันไหลผ่านหลอดเลือดแดงเป็นจังหวะ
อืม
ก็เลยเกิดเป็นการวัดชีพจรเกิดขึ้นใช่
อืมเป็นการวัดชีพจรจากอันนี้แล้วก็มีการวินิจฉัยโรคทางกายกายวิภาค
ใช่ ใช่ใช่ค่ะเริ่มต้นขึ้นเลยในในยุคนี้เลย
แล้วก็
แล้วก็ในในช่วงยุคนั้นนะคะพอเฮโลฟิลอฟตายเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอยากให้ผ่าศพเท่าไหร่เพราะว่ามันเหมือนแบบผิดจริยธรรมใดๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่าเขาจะมีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อศาสนาอะไรบางอย่างเข้ามาเส
ใช่ซึ่งการผ่าศพในยุคนั้นเนี่ยมันก็เลยหายไป
อืม
แล้วมันก็กลับมาอีกทีก็คือหนึ่งพันหกร้อยปีหลังหลังจากนี้
หลังหลังเขาตาย
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงว่าในช่วงหนึ่งพันหกร้อยปีนั้นอ่ะใครเป็นคนแบบกลับมาผ่าศพอีกครั้งหนึ่ง
อืมใครนะ
ใช่ ก็เดี๋ยวต้องไปดูค่ะ
<chuckles>
ร้อยปีก่อนคริสตกาลนะคะ
อือหือ
ก็คือในยุคของฝั่งโรมันนะคะมีการเกิดการผ่าตัดคลอดเกิดขึ้นแบบ C-section ซึ่งคนในสมัยก่อนนะคะเวลาจะคลอดลูกเนี่ยเขาจะคลอดผ่านทางช่องคลอด
อือหือ อือหือ อือหือ
คือเบ่งออกมา
อืม
ใช่ C-section เนี่ยเกิดจากที่มีเด็กคนหนึ่งค่ะ ชื่อจูเลียสซีซ่า
ซึ่งเป็นกษัตริย์
ใช่
กษัตริย์โรมัน
ใช่ แต่เกิดมาจากการผ่าคลอดเนี่ยแหละ
อ๋อเกิดจากการผ่าคลอด
แล้วแม่ไม่เสียชีวิต
อืมปลอดภัยดี
ใช่ปลอดภัยดี เลยเรียกว่าการผ่าคลอดแบบเนี้ยว่า C-section
อืมมาจากที่มามาจากจูเลียสซีซ่านี่แหละ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ แต่การผ่าตัดแบบ C-section นี้อะค่ะ ในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยค่ะ
อือหือ
การผ่าตัดแบบเนี้ยแม่ยังเสียชีวิตค่อนข้างเยอะอยู่
เพราะติดเชื้อ
ใช่ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยการผ่าตัดมันยังไม่ได้แบบปลอดภัยเท่ากับในสมัยนี้
อ่
ใช่ซึ่งยุคต่อไปที่เราจะพูดถึงกันนะคะก็คือเข้าสู่ช่วงยุคกลางเนาะ
อือหือ
โดยในช่วงยุคกลางเนี่ยจะมีเรื่องของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะ
อืม
อ่ะทีนี้เนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่ยุคกลางเนี่ยเราต้องไปพูดถึงใน อี พี ถัดๆไปเพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างแน่นอ่ะ
อืม อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยในเนื้อหาของวันนี้ที่เราพูดถึงก็คือเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์กับยุคประวัติศาสตร์นะคะในสองยุคนี้ที่เราสังเกตได้ก็คือมีการเกิดขึ้นอ่าในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของอารยธรรมราบลุ่มแม่น้ำนะคะแล้วก็วิวัฒนาการในการรักษาต่างๆคือตอนนี้มันเริ่มมีในเรื่องของการผ่าตัดมาแล้วการใช้ยาสลบการทำยังไงให้การรักษาคนคนหนึ่งเนี่ยปลอดภัยมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นกฎหมายฮัมบูราบีเนาะแล้วก็การให้คำปฏิญาณซึ่งตรงนี้มันจะเป็นการส่งต่อนะคะให้การรักษาคนคนหนึ่งเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นขึ้นขึ้นไปอีกในยุคถัดๆไป
ความเชื่อ อืม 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 ส่งต่อใช่ อืม
อ่าฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าในยุคกลางเนี่ยเขาจะมีการรักษายังไงให้ปลอดภัยมากขึ้นไปอีกเพื่อคำนึงต่อหนึ่งชีวิตที่เราได้ให้การรักษาไปนั่นเองค่ะสุดท้ายนี้นะคะก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe นะคะให้กับช่อง Don'tJudge ของพวกเราด้วยนะคะแล้วก็ใครนะคะที่อยากจะนำเสนอความคิดนะคะในแต่ละยุคในแต่ละสมัยเนี่ยสามารถคอมเมนต์นะคะมาพูดคุยกับพวกเราได้ชาว Don'tJudge นะคะสำหรับวันนี้หมอเจนแล้วก็พี่เมย์ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ